แม่ให้นมลูกทำสวยได้ไหมแม่ อยากดัดผมยืดผมย้อมผมทำลงทำเล็บอะไรได้ไหมโบทงโบท็อกฟิลลงฟีลเลอร์อะไรเงี้ยได้ไหมแม่โบให้นมลูกกินชานมไข่มุกได้ไหมวิตามินล่ะแม่กินอะไรได้บ้าง
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
แม่ให้นมลูกทำสวยได้ไหมแม่ อยากดัดผมยืดผมย้อมผมทำลงทำเล็บอะไรได้ไหมได้ ไปเลยไปทำแต่ว่าขอให้เงื่อนไขก็คือว่าให้มันเป็นออร์แกนิกนิดนึงนะคะ แล้วก็เวลาที่ทำก็อยู่ห่างๆไกลลูกอย่าให้กลิ่นเนี่ยมันโชยไปโดนลูก แล้วก็อย่าให้มันเปื้อนตรงบริเวณหัวนมเต้านมอะไรแบบนี้ละกัน แม่ ทำสวยอย่างอื่นละแม่อย่างเช่นแบบโบทงโบท็อกฟิลลงฟีลเลอร์อะไรเงี้ยได้ไหมแม่อะไรอย่างงี้นะคะ คือจะต้องบอกว่าถ้าสมมติว่าถึงขนาดฟิลลงฟีลเลอร์โบท็อกอะไรเงี้ย ถ้า คือจริงๆมันก็ไม่ได้มีการศึกษาที่ชัดเจน ถ้าเอาแบบปลอดภัยสบายใจชัวร์คุณแม่ถามสถานพยาบาลนั้นเลยนะคะว่าลูกคุณเนี่ยกินนมอยู่คุณทำได้ไหม แล้วมันแบบ safe กับลูกคุณและตัวคุณมากน้อยแค่ไหนอะไรแบบนี้นะคะ โอเคไหมคะ อันนี้ตอบแบบอย่างนี้ แล้ววิตามินล่ะแม่ แม่คอลลาเจนกินได้ไหมวิตามิน <laughs> ฉันบอกแล้วคือแบบฉันก็เป็นคุณแม่คนหนึ่งนะคะ ที่แบบว่าอยากรู้เรื่องเหล่านี้ฉันก็แบบว่าไปหาข้อมูลแล้วฉันก็ใช้ชีวิตหกปีเก้าเดือนกับสิ่งนี้มานะคะ แม่บอกให้นมลูกกินชานมไข่มุกได้ไหมได้ ถ้าลูกไม่แพ้แล้วก็กินน้อยๆแล้วกันนะคะเนาะเพราะว่าพวกชากาแฟอะไรพวกนี้ค่ะจะมีกาเฟอีน ถ้าลูกเรานะคะเป็นน้องเด็กที่ sensitive ต่อในเรื่องของการกินเข้าไปแล้วแบบนอนหลับยากอะไรเงี้ยก็ลดปริมาณการกินลงอะไรแค่นี้ วิตามินล่ะแม่กินอะไรได้บ้าง คือจะต้องบอกว่าวิตามินก็มีทั้งแบบที่มีการศึกษากับไม่ได้มีการศึกษา แล้วก็ไม่ได้มีการแบบ แบบพูดแบบชงๆเนาะว่าแบบจะให้ได้หรือให้ไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะเนาะวิตซีอ่ะกินได้ แคลเซียมกินได้ ซิงค์กินได้ ไบโอตินกินได้นะคะ แต่ในส่วนของคอลลาเจนเอาจริงคอลลาเจนก็มีการศึกษาที่ไม่มากพอ เพราะฉะนั้นคือแม่โบก็เลยอาจจะพูดให้กับคุณแม่ฟังว่าเออการศึกษามันไม่ได้มากพอเนาะแต่ว่าถ้าคุณแม่จะกินคุณแม่ลองหาข้อมูลใน product นั้นเยอะๆนะคะ แล้วก็ดูซิว่ามันมีผลข้างเคียงกับตัวเราตัวลูกหรือเปล่า แล้วก็ถูกต้องอย.รับรองอะไรแบบนี้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะโอเคไหมแต่ถามว่าในส่วนของวิตามินนะคะคุณแม่เองสามารถกินวิตามินที่กินตอนที่คุณแม่ตั้งครรภ์ได้เลยอันนั้นก็คือบำรุงนมแม่แล้วก็บำรุงร่างกายคุณแม่ได้ด้วยโอเคไหมคะ